เดี๋ยวผมวันนี้เรามาเข้าค่ายลูกเสือ หน่วยครับ
ไอ้เหี้ยรูไม่มีมีแต่ปุ๋ย
สามหน่วยนี่ นู่นไปดูคน นี่เรามาอู่ทองครับสามหน่วย เอามอไซค์มาด้วย เอามอไซค์คือรถกระบะมาครับมาดักหนูครับวันนี้ เข้าค่ายลูกเสือ ไม่รู้ว่าเราจะได้กันไหมร้อนครับร้อนมากกับดักกันเยอะใช้กับเยอะอยู่ ใช้บ่วงกับเหล็ก แล้วก็กับอะไรที่ตีเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคืนนี้เราจะโดนกันสักกี่ตัว แต่เขาบอกว่าที่นี่หนูหนูพุกเยอะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า นะครับ นาล้วนๆนาทั้งนั้นครับ แล้วผมขออนุญาต ดักก่อนครับดักก่อนแล้วก็ดักใช่ไหม ดักหนูก่อน ไป ทำอะไร
ถามกูทำไม
โอ้โหอย่างนั้นได้เหรอ
ใช่ดูในรอยนี่
นี่ครับเจอทาง เดี๋ยว บ่วงซิ่งครับบ่วงซิ่ง โอ้ย โอเค นี่ครับ ทางสวยๆครับ เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันอืม อืม แจ๋ว นี่ครับมีรอยกัด แจ๋ว นี่เจอเนี่ยครับรูครับ ลองเอารูสักหน่อยอุ๊บ เกิดมาครับเกิดมาซิ่งเกิดมาซิ่ง ก็ ให้หอมๆก็นี่ครับ สักหน่อย หอมชึ่งอล่ำกรึม มับ นี่ครับ นี่ รู้ครับรู้ ไม่รู้รู้เก่ารู้ใหม่แต่ก็มีรอยอยู่ครับ มาเจอกัน คืนนี้ กันครับ กลับเรามีเยอะครับกลับเรามีเยอะกลับเรามีเยอะ ปื๊ด เข้าวงเว้อ ลั่นครับลั่น ลั่นลั่นลั่น อันนี้ใช้เป็นสลิงนะครับไม่ใช่ใช้ไม่ได้ใช้เป็น ลวด มันก็จะ ยากๆหน่อยสลิง แต่มันเหนียวครับ เหนียวใช้ได้เลย นี่ครับ แค่นี้พอ อืม แค่นี้พอมีรอยกัดครับอีกแล้ว ครับท่าน อืม สวยแจ๋ว ครับทุ่งนาสวยๆครับ เจอรูครับเจอรู เจอรูเจอรูร้อนดีจังเลยครับ อากาศประเทศไทยสุดยอดมาก เจอรูครับเจอรูอย่าขยับก่อนปื๊ด ปื๊ดปื๊ดปื๊ด มัน ก็จะได้แต่ละอันนี้มันลำบากจริงๆนะ โอเค อะไรวะ เนี่ยน่าจะเป็นหนูทองขาวด้วย โอเคเสี่ยงดู เจอกันคืนนี้ อ๋อ เจอทางครับ โอ้โห จะมืดแล้ว กลับยังเหลืออยู่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ น่าจะเหลือเยอะอยู่ครับ โอเค ดักไม่ค่อยจะเป็นครับ แค่อยากมาดักครับ <laughs> อยากไม่ค่อยจะเป็น โอเค เจอกันคืนนี้ นี
ตก่เย็นๆมาแม่งอะไรก็สวยหมดนะทางเนาะ
นี่ครับ แข่งกันดักเลยครับ ตอนนี้แข่งกันดักเลยครับ <laughs> เย็นแล้ว <laughs> เย็นแล้ว โอ้ย ครับ คืนนี้เจอกัน นี่ครับ เจอทางแล้วครับ อึ๊บ จะหมดแล้วครับ ยังไม่หมดหรอกมันมีเยอะครับแต่ ได้แค่นี้ครับ ประมาณห้าสิบหลังสี่สิบหลังได้ ที่แปะ ชยาคุพ่นยาพิเศษ ทางใหม่ๆครับ น่ากินน่าโดนมากขุยยังใหญ่เลยเห็นไหม น่าจะเป็นหนูพุกครับตรงเนี้ย น่าจะเป็นหนูพุก ทำไว้ให้อย่างดี มัดหน่อยอย่าหาย นี่ครับ ทางสวยมากเลยครับ แม่ลูกผุยขุย หนูพุกครับ เดี๋ยวมาดูครับคืนนี้เจอกัน ไม่ไหวครับ เย็นละ หกโมงกว่าแล้วดูกลับผมยังเหลืออยู่ มาเยอะครับ ดักไปเยอะเหมือนกัน นู่นลูกพี่ผมอยู่นู่น แสงแสงตะวันสวยมาก อืม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคืนนี้ครับเดี๋ยวคืนนี้จะกู้กันอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวเอาปืนมาด้วยนี่ ยิงปลาตามคลองครับ กลับที่พักครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินข้าวด้วยครับ โอ้ย ไปกลับที่พัก มีคนดักหนู
ไม่ใช่
ไหน
ไม่ใช
นู่นนะเข้าค่ายลูกเสืออีกแล้ว
่
เฮ้ย
ไม่ใช่หรอก
ยากไว้แล้วนะตรงนั้น
เข้าค่ายลูกเสืออีกแล้ว
โอ้ย
นี่เรามาเข้าค่ายลูกเสือกันครับ นี่ครับ นี่เข้าค่ายลูกเสือครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ก่อไฟ โอเคครับอยู่กัน
จำได้เลย
ทุ่งนา
คุณอย่าพูดเล่นนะ กำลังนึกอยู่พอดีเลยลืมหมดเลย
คุณคุณจำคุณจะคุณจะเอากี่ตัววันนี้
วันนี้ตั้งเป้าไว้ห้าสิบตัว
เฮ้ย
เดี๋ยวคอยตั้งเถอะ
สุดยอดห้าตัวให้ได้ก่อนนะ
เห็นผมนะครับ
เดี๋ยวรู้จัก
เห็นผมนะครับ
บรรยากาศโคตรดี
ไปฝั่งนี้ก่อน ไม่ต้องไปไกลมากนะเอาใกล้ๆก็พอ
หารูเสียบอยู่
ต้องมาแถวๆนี้ด้วย หมดแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอ
เยี่ยม
เนี่ยนะอย่างข้างหลัง
ไม่ใช่พูดถึงว่ามัน
วางแล้ว
มันมันมีมันมีซื้อมาแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คืนนี้ ตอนนี้เรามาแคมปิ้งครับเข้าค่ายลูกเสือ นี่อะไรอันนี้คืออะไรเนี่ย
หน้ากากหมู
ชาโค หมูชาโค นี่ครับฝีมือกุ๊ก เฮ้ยปะไอ้หนูติดแล้วมั้งไปยัง
จะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ อยู่ป่าไม่มีอด
อยู่ป่าแม่งแดกดีครับ
อยู่บ้านแดกมาม่า
แดกดี อยู่บ้านกินมาม่าครับอยู่ป่ากินหมู ยังไง สุดยอด นี่ครับตั้งเต็นท์
โอ้สุดยอด
บรรยากาศเราสุดยอดมากครับ เดี๋ยวเปิดไฟเล็งแสงปั๊บ นี่มีไฟ นี่ครับ อากาศยามมืด
มองมาในเมืองแต่อยู่บ้านตัวไม้
เจอเลยครับ
มันดักหนูแดกกันอย่างนี้เลยเหรอ
บรรยากาศได้ครับ วิวดีอากาศวันนี้ไม่ร้อนครับ
จากที่หลังได้มาแต่ตอนนี้ไม่ได้มาเลย
ย่ามันนี่
กินข้าวครับผม นี่ นี่ได้แล้วตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ด้วย
ออกกล้องด้วย
ได้แล้วตัวหนึ่ง ไฟโลไฟโล อืมนี่ครับ เผ็ดเผ็ดมามาเด้อมาเด้อ
แต่เขา เขาเขากินได้แค่ข้าว
น่าจะเป็นลำไส้เหรอ
เขาเขากินข้าวแล้วก็กินพริกไทยไม่ได้เขาบอกเอาปากมันเป็นแผลในเล็บพองๆหน่อยๆกินได้กับ
จริงๆอ่ะอยากจะบอกเขาเลยเขาว่าเป็นเผลอเผลอกดไหลย้อนแล้วเป็นแผลเขา
เผ็ดพับเผ็ด แซ่บดีจังเลย
เปิดในกระเพาะ
กินเสร็จแล้วเขานอน
ได้เวลาไป กู้หนูแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า คืนนี้เราจะได้มาสักกี่ตัว ไปเริ่ม นะครับ นี่ครับ มันไม่ติดด้วย มันกบด้วยครับนี่ มันกบของผมเฉยเลย โอ้โหไอ้งามไส้ เจอตัวแล้วครับ นี่ เดี๋ยวขอวางปืนก่อน ตุ๊บ ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย นี่ครับ อึ๊บ นี่ครับ เจอตัวแล้ว โอเคผมขอเก็บก่อนนะครับ นี่ครับ วิ สายตึงครับ น่าน่าจะโดนครับแต่ขอวางปืนก่อน โอ้นี่ครับได้โดนครับโดนครับ โดนแล้วนี่ครับ ปากรูเลยครับ ตัวใหญ่เลยครับ ปากรูเลย นี่ ตรงเต็มหัวเลยครับ เลือดสาดเลย เดี๋ยว นี่ครับ สวยงามได้ตัวแล้วครับ ตัวที่สองครับ โอเคครับผม นี่ครับ โดนอีกแล้วครับ อ่ะนายยันมาเอามา จัดการ ไม่ใช่รถดัก
โอ้โหคิด
ทุบมันก่อน
คิดไงทุบไงเนี่ย
นี่ไงเอาไม้ออกมาเนี่ย มันติดตรงไหนอะ แต่เข้าบ่วง ใหญ่ปะเออ
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เหี้ย
ไหนเฮ้ยโหใหญ่เหมือนกันนะ ท้องขาวที่นี่ใหญ่ว่ะ เออนี่ครับ เกือบ เฮ้ยมันโดนอะไรเนี่ย โดนกัดตูดเลยนะ มีตัวอย่างนั้นแหละ เอาไม่ฟาดมันดีๆอะ
ตีแล้ว
เนี่ยนะมันโดนกัดวะทางตรงตรงนั้นอะ สวยงาม โอเค ดูครับ อ้าว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ มันมายังไงล่ะเนี่ย ปึ๊บ โอ้เพิ่งโดนเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ เพิ่งตายหมาดๆเดี๋ยวขออนุญาต เก็บแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ได้เพิ่มอีกตัวแล้วครับ เดี๋ยว ตรงไหนวะ มีไหม ไม่ใช่ตรงไหนเอ่ย งงหมดแล้วครับ อ๋อนี่ครับไม่โดนครับ ไม่โดนไม่โดน มีอันหนึ่ง นี่ก็ไม่โดนไม่โดน หมดแล้วครับมันจะหมดตรงนี้ เฮ้ยร้อน อยู่ดีครับ อันต่อไป
ขาดไปสี่โอ้โหดูขาดดิ
ครับผม มาดูปลาเอ้ยมาดูไม่ได้ดูปลาดูหนูครับยิงแต่ปลาแหม่ รวมปลาเอ้ยหนูรวมครับหนูรวมนี่ผมได้สี่ครับ หนูใหญ่
ไอตัวนี้ยังสะอึกอยู่เลย
อันนี้ของ พี่อุ๋งครับอันนี้ของนยัน <laughs> เกือบจะไม่ได้ ครับผม
โอ้
ดูทรงกลับเร็วดูทรง
พอได้อยู่ครับ
โหดูขาดเนาะ
เอาไม่หมดด้วย
พอได้พอได้สนุกครับเดี๋ยว
ผมบอกแล้วเห็นไหมเชื่อผมยัง
เอาไว้ดูตอนเช้าครับว่าเราจะได้กันสักกี่ตัว
โอ้โหดีดโคตรเยอะนะผมอะ
วันนี้ได้มารวมกันแล้วได้เก้าตัวครับ
เหรอ
โอ้โหดีดไม่ต่ำมาสี่สิบอันนะดีดอะเฮ้ยสามสิบอันนะดีดอะ
ไปครับผมพักผ่อนนอน ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งแล้วครับ ยังมืดอยู่เลยครับเนี่ย ยังมืดอยู่เลย เราก็ได้ทำการ กู้กลับแล้วครับเพราะว่า เช้ากว่านี้เดี๋ยว ชาวบ้านเข้ามาเยอะแยะเลย มาดูครับว่าวันนี้ เช้านี้เราจะได้กันไหม ไป นะครับชมบรรยากาศยามเช้าครับ ตอนเช้าหนูไม่ค่อยติดครับ เพราะกลางคืนกลางคืนมีคนเดินครับ ทั้งคืน เมื่อคืนนี้ครับ มีคนมาเดินแถวนาเยอะครับ ไม่รู้เขามาสั่นตอก หรือว่ามา ดักหนูแต่มันก็โหดึกครับเนี่ยนี่ไม่ไม่ไม่โดนครับ มาสั่นตอกหรือว่ามาดักหนูตีสามตีสี่ไม่ยังมีคนเดินอยู่เลยครับ เขากวนครับเดินกวนกัน มันเลยไม่ค่อยมีติด เนี่ย ปกติเลยครับโอ้ย เช้านี้เราจะได้สักกี่ตัวเนี่ย โถเอ๋ยโถเอ๋ย คนกวนเยอะครับกลางคืนเมื่อวานเมื่อคืนนี้ผมเดินตรงเนี้ยเนี่ยเขาก็เดินตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยแถวเนี้ยมีเดินอยู่สองคน ประมาณ สามสี่ทุ่มแล้ว เช้านี้เราจะแห้วไหมเนาะ ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ อีกอันหนึ่ง อันนี้ที่โดนไปเมื่อคืนนี้ครับ เมื่อคืนนี้ตรงนี้โดนไปสี่ตัวหนึ่ง ไม่โดนแล้วครับโอเคครับผมเดี๋ยวผม เก็บไปเรื่อยๆดูว่าจะได้ไหม นี่ครับในเมื่อวานตอนเย็นดักไว้ตรงนี้นะครับ มันติดหนูครับ ดูมันกัด ข้าวเป็นเวิร์งเลยครับ โดนขาครับนี่ครับ เฉลย
สองหลังอะของผมอะ
ผมประกอบการเช้านี้ นี่ครับ ได้หกตัวได้พุกใหญ่ตัวหนึ่งครับนี่ครับหนูพุก ใช่ไหม ใช่หนูพุกไหมอ๋อนี่หนูพุกหนูพุก
ตาเจ็บนะเรา
เมื่อคืนคนเดินเยอะครับ ปะหนูไม่เข้าเลย ไม่รู้เดินอะไรกันนักหนา
ของผมก็แปลงนู้นที่ขาดอะหมากวนเหี้ย
ครับ อันนี้มาวันนี้ตอนเช้านี้ได้หกตัวเองครับ
เจ็ด
โทก แล้วก็
เจ็ด ที่ผมตัวนึงไง
อ๋อเจ็ดตัวอันนี้งานเมื่อคืนครับ งานเมื่อคืนได้ดีกว่า ใช้ได้เลยครับ นี่นอนเต็นท์ครับนอนเต็นท์ นอนเต็นท์นอนเต็นท์
ไปไหนอันหนึ่งอะ
ได้แล้วกลับบ้านครับ ทำหนู ไปกลับบ้านกัน